สวัสดีครับผมนายแพทย์รังสรรค์เดชนันทพิพัฒน์นะครับก็เป็นแพทย์สูตินรีเวชวิทยาครับปัจจุบันนี้ก็คือเป็นแพทย์ประจำ BKK Pride Clinic โรงพยาบาลกลางครับเป็นคลินิกที่ดูแลบุคคลเพศหลากหลายนะครับ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราคานั่นแหละครับก็คือคิดราคาที่เรทของโรงพยาบาลรัฐเลยก็มีคนไข้หลายคนมากที่มาจากเอกชนแล้วก็มาอยู่กับเรา แล้วก็อาจจะเรื่องของความสะดวกด้วยอย่างเช่นแบบบ้านอยู่แถวนี้สะดวกมาที่นี่มากกว่า
คิดว่าเป็นเพศอะไรครับ
จริงๆปัจจุบันก็คือในใจเราอะเราคิดว่าเราเป็นเพศหญิงมาโดยตลอด
ผู้หญิงเลยเนาะเป็น feminine
ค่ะ ค่ะ
ตรงข้ามคือ masculine ผู้ชายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อีกจุดหนึ่งที่เราได้รับคนไข้มาก็คือได้รับมาจากโรงพยาบาลจุฬากับรามาเนี่ยนะครับว่าของที่นั่นเนี่ยเขาเปิดเป็นคลินิกในเวลาราชการเราเปิดเป็นคลินิกนอกเวลาเพราะว่าทีมที่พัฒนาคลินิกเนี่ยก็ของโรงพยาบาลกลางครับก็คิดมาแล้วว่ากลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนเพศหลากหลายที่เขาจะเข้ามารับบริการเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มวัยทำงานแล้วก็น่าจะไม่สามารถลามาในเวลาราชการได้เราเลยมาเปิดเป็นคลินิกนอกเวลาแทน
เป็น queer ไม่อยากปวดหัวเลยก็ได้เหมือนกันความสบายใจเลย
ก็แน่นอนว่าต้องมีนะครับก็คือเราต้องไปเรียนรู้ก่อนว่าในกลุ่มของบุคคลเพศหลากหลายเนี่ยเขามี pain point อะไรบ้างในการเข้ามารับบริการโดยเฉพาะในหน่วยงานรัฐหรือในโรงพยาบาลเลย หลักๆอาจจะเป็นเรื่องของการให้คำเรียกชื่อเขาเรื่องของการระบุเพศซึ่งอย่างเช่นชื่อบางชื่อเนี่ยเวลาเราเรียกไปเนี่ยมันเป็นการระบุเพศเลยซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ต้องการเป็นเพศแบบนั้นแล้วอย่างเช่นบางคนผู้รับบริการบางคนเขาเป็น trans man trans man นี่ก็หมายความว่าเดิมเพศกำเนิดเป็นหญิงแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายที่เขาชื่อว่าจุฑามาศนะครับทุกคนฟังก็จะรู้ว่าเขาคือผู้หญิงอาจจะไม่ต้องมีคำว่านางสาวขึ้นต้นก็ได้แต่เรียกว่าคุณจุฑามาศเลยอย่างเงี้ยก็ทำให้เขารู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเขาอาจจะรู้สึกไม่ชอบชื่อนี้แต่ว่าเขายังไม่ได้เปลี่ยนชื่ออย่างนี้เราก็อาจจะเลี่ยงไปการพูดชื่อเล่นอันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพอันนึงว่าอันนี้คือการใส่ใจกับบุคคลข้ามเพศในส่วนหนึ่งละถ้าในบริเวณของคลินิกเราออกแบบให้เป็นมิตรสำหรับบุคคลข้ามเพศอยู่แล้วตั้งแต่จุดเคาน์เตอร์พยาบาลมาในห้องตรวจรวมถึงในคลินิกเราก็มีห้องน้ำเองก็เราก็พัฒนาห้องน้ำตัวนี้ให้เป็นห้องน้ำสำหรับบุคคลทุกเพศก็คือใช้เป็นแบบ all gender restroom แบบนี้เลยครับก็คือสำหรับบุคคลทุกเพศเลย แต่ว่าในภาพใหญ่ของโรงพยาบาลเองเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะยังพอมีปัญหาอยู่บ้างเช่นคนไข้ที่ออกไปจากคลินิกเราแล้วจะต้องไปเจอกับห้องยาบ้างออกไปเจอในแบบเลี้ยวรถเข้ามาเจอบุคลากรอื่นๆในโรงพยาบาลบ้างซึ่งจุดนี้เรายังไม่ได้มีการอบรมครอบคลุมไปขยายไปถึงในระดับนั้นเราใช้ผู้ช่วยเรานี่แหละไปรับยาให้แต่คิดว่าในอนาคตถึงจุดหนึ่งอ่ะคือเราก็ต้องสื่อสารไปในทุกแผนกของโรงพยาบาลให้เข้าใจความหลากหลายไม่ใช่แค่เฉพาะ BKK Pride Clinic แต่ว่าต้องทุกแผนกอื่นคนไข้มาอยู่แผนกศัลยกรรมแผนกอายุรกรรมมานอนในวอร์ดมารอผ่าตัดอะไรแบบนี้ครับทุกคนหมอทุกคนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนควรให้การดูแลบุคคลกลุ่มนี้เป็นพิเศษด้วย
ข้ามเพศเป็นผู้ชายที่เรียกว่าทางฮอร์โมน แต่ก็แล้วแต่ว่าเราชอบ
ถ้าเกิดเราดูแลเขา แบบที่เขา รู้สึกกระอักกระอ่วนใจในการเข้ามารับบริการเนี่ยเขาจะถูกกีดกันออกไปนอกระบบสาธารณสุขเลย อย่างบางคนเขามาโรงพยาบาลแล้วบุคลากรไม่เข้าใจเขาอาจจะทำให้เขาไม่มาโรงพยาบาลเลยก็ได้ ทำให้โรคต่างๆที่เขาเป็นอยู่เนี่ยได้รับการดูแลรักษาที่ช้าเกินไป พวกนี้มีผลแน่ๆต่อคุณภาพชีวิตต่อสุขภาพของบุคคลข้ามเพศ อันนี้คือจุดง่ายๆเลยคือเปลี่ยนในเรื่องของการบริการให้ทั่วถึงเข้าใจแล้วก็เท่าเทียม
เดี๋ยวเนี้ยการที่เราเข้ามาใช้ในบริการในโรงพยาบาลน่ะค่ะมันทำให้เขาเรียกเพิ่มความเชื่อมั่นกับตัวเราเองมากขึ้นแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนสังคมอะค่ะเปิดรับระดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยกับเพศทางเลือกทุกคนอาจจะมองดูว่าเป็นเรื่องปกติแล้วในสังคมอะไรเงี้ยค่ะว่าเรามีบุคคลเพศที่3หรือเพศหลากหลายขึ้นมาอยู่ในสังคมใช่ค่ะ ดังนั้นเสร็จปุ๊บคือการที่เรามีบริการหรือว่าโรงพยาบาลมีบริการแบบเนี้ยให้กับกลุ่มคนเพศทางเลือกอะค่ะจริงๆต้องบอกว่าดีมากนะคะมีแพทย์คอยดูแลเราดังนั้นเสร็จปุ๊บมันจะทำให้เราใช้ฮอร์โมนอย่างถูกต้องแล้วไม่เกิดผลเสียไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ฮอร์โมนไประยะยาวจะมีผลเสียเรื่องของตับไตอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ